แล้วมันก็สิมี นโยบายต่างๆหลายอันหลายอย่างนะครับพี่น้องให้เฮาก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับให้เพิ่นมา
ก็หินไว้เอาไว้เป็นเอาไว้เป็นพื้นที่เฝ้าระวัง
ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับ ครับ
ถอยครับถอยครับถอยครับ
เปิดครับตั้งโน่นเลยพี่ไปเลย
ใน ครับก็จะมีเขื่อนลักษณะนี้ในลำ ด้านเหนือน้ำสามนะครับเป็นฝั่งยาว สารคามอุบลนะครับส่วนด้านท้ายก็จะเป็น จะโตจากด้านน้อยครับ การ ที่เขื่อนตัวนี้ ในเขื่อนลักษณะนี้จะทำหน้าที่ลด เวลาเกษตรกรจะใช้น้ำเนี่ยต้องสูบ น้ำต้นทุนที่จะมาเติมในลำน้ำชีก็จะมี ครับ ก็จะมีในส่วนฝั่งซ้ายนะครับฝั่งด้านโน้นนะครับฝั่งซ้ายก็จะมีโครงการหลักๆที่พี่น้องประชาชนอยากให้ช่วยเหลือคือเรื่องโครงการสูบน้ำนะครับสถานีสูบน้ำหนึ่งจุดนะครับเป็นสถานีสูบน้ำขนาดใหญ่ ที่ประมาณสามหมื่นไร่ เดี๋ยวตัวนี้ใช้งบเจ็ดร้อยล้านเดี๋ยวกรมชลประทานจะเร่งเตรียมความพร้อมในปีหกเจ็ด ก่อตั้งเข้า เก้าครับในส่วนโครงการที่สองครับโครงการแก้มลิงหนองหินก็ขุดและเก็บน้ำไว้ตัวนี้มีความพร้อม แล้วสามารถขอรับการสนับสนุนมาในปีนี้ได้เลยนะครับ ส่วนโครงการที่สามที่ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันก็จะเป็นเก้าครับส่วนฝั่งฝั่งที่ท่านนายกอยู่ฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งขวา
แต่อะไรที่เร่ง
มี
อันนี้เร่งไหมอันนี้
อันนี้ ก็เร่งครับถือว่าถ้าจำนวนที่รับ
การ บ่อบาดาล พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วค่อยมายกบ่อเ
อันนี้ก็คุยกับทีมงานผมแล้ว ก็ดู
รื่องอะไร บ่อบาดาล บ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ บาดาล
อันนี้อันนี้ทั้งจังหวัดทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดครับ
ทั้งจังหวัดท่านสสว่าไงท่านสสมาที่ท่านสสว่าไงท่าน รู้เข้าใจแต่ว่า
ทั้งจังหวัด
จังหวัด
อันนี้ผมคิดว่าทั้งจังหวัดทั้งจังหวัด
เข้าใจไงถึงบอกว่าทั้งจังหวัดเป็นยังไงบ้าง
บาดาลโซลาร์เซลล์ซึ่งเราสูบน้ำบาดาลมาใช้เพื่อการเกษตรในพื้นที่ของจังหวัดของเรา มันเป็นประโยชน์สำหรับราษฎรกลุ่มหนึ่งประมาณสักยี่สิบสามสิบครัวเรือน มีระบบกระจายน้ำอยู่
ยี่สิบสามสิบครัวเรือน
ครับ
ต่อจุด
ต่อต่อต่อ
ต่อจุดแล้วคุณทำกี่จุดทั้งหมด
สองร้อย
หน้าแปลงใหญ่นะพวกเรากลุ่มจัด
แล้วทำทำเสร็จเมื่อไหร่
ทำเสร็จภายในสามเดือนครับ และสามารถที่จะแก้ไขปัญหาภัยแล้งในฤดูร้อนได้ นะครับ เราจะถาวรเพราะว่าเราจะตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นไปจากสองสามปีแล้วเป็นประโยชน์อย่างยิ่งราษฎรเข้าใจมาก
งบจังหวัดที่ผ่านมางบจังหวัดใช่ไหม
ที่ผ่านมา
งบซี อี โอ ทำเสร็จแล้วสองปีครับ
พัฒนาจังหวัดครับ
ถ้าสองที่ว่าเป็นไงตรงนี้
จะจะจะประโยชน์กับจุดเพราะไฟฟ้าไปไม่ถึงโซลาร์เซลล์จ่อแล้วก็กลุ่มหน้าแปลงใหญ่กลุ่มเล็กยี่สิบสามสิบครอบครัว
บางส่วนอบจก็ทำอยู่ครับเราได้ได้เงินจากกองทุนมาครับ
ไปขุดเจาะในพื้นที่ที่ แหล่งน้ำผิวดินไม่
อันนี้ใครเป็นคนจัดการอบจหรือว่าหรือว่าเทศบาล
จังหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ครับ
ดูให้แล้วกัน budget ประมาณเท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านครับ
ได้ประโยชน์ครับท่านครับ
ได้ประโยชน์มากเกษตรกรดีใจมากเลยครับที่ได้ไปเขาเอาไปปลูกพืชฤดูแล้งเนี่ยแล้วก็เป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรลูกหลานไม่ต้องไปทำงานต่างประเทศ
ครับ
เปิดยางเลย
มีคนชนคนเลยผู้นำมายางเลยครับเอาไว้คนตำบล
ถ้ามาถึงเต็นท์ที่พี่น้องชาวอำเภอเชียงขวัญและโพใจให้การต้อนรับครับพี่น้อง
รัฐมนตรีและคณะติดตามทุกท่านกระผมนายทรงพลใจกลิ่นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนราชการทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอ ในอำเภอผู้นำท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นและประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดต่างมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งและขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาให้ความสำคัญและให้เกียรติมาตรวจราชการหลังแล้วก็อ้อยลำน้ำธรรมชาติที่สำคัญก็มีแม่น้ำชีแม่น้ำยังแม่น้ำมูลและก็ลำน้ำเสียว จังหวัดร้อยเอ็ดได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาว่า ร้อยเอ็ดเมืองเกษตรมูลค่าสูงท่องเที่ยววัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์สุขภาพดีสังคมมีสุขเราจึงได้กำหนดเป้าหมายและประเด็นการพัฒนาหลักๆก็คือการพัฒนาและส่งเสริมกระบวนการผลิตภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมแปรรูปสินค้าการเกษตรเพื่อพัฒนามูลค่าให้สูงขึ้นโดยเฉพาะ
พ่อบ้านพ่อเมืองครับสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง นำความเจริญมากับพี่น้องเจ้าเลยครับเสียงดังๆต้องดังๆ เจ้าผู้ไทยอย่ามากอดเด้อ ครับวันนี้นอกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีแล้วมี
โอเคนะครับโอเคขอบคุณครับครับ
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกคนครับ ดีใจนะครับวันนี้ได้กลับมาร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มาแล้วหนหนึ่งตอนช่วงเวลาเลือกตั้งนะครับ วันนี้รัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารบ้านเมืองประมาณหกเดือนแล้วนะครับวันนี้ก็กลับมาดูอีกทีหนึ่งว่าพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งหมดเนี่ย ทั้งในเขตนี้และเขตอื่นเนี่ยมีความต้องการอะไรบ้างนะครับจะได้ เราบริหารจัดการเรื่องงบประมาณจะได้จัดสรรเรื่องของสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องต้องการนะครับวันนี้ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเข้ามาเองมาดูแลนะครับแล้วก็มีท่าน ปลัดกระทรวงทรัพย์ด้วยแล้วก็มีท่านอธิบดีกรมชลประทานซึ่งถือว่าเป็นบุคคลสำคัญอย่างมาก ในช่วงปีที่ผ่านมาเราก็บริหารจัดการน้ำได้ดีพอสมควร นะครับไม่ท่วมไม่แล้งนะครับท่านก็สามารถทำนาได้ ปีนี้น้ำก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีเรายังต้องต้องต้องพึ่งธรรมชาติอยู่ว่าฝนจะตกมากน้อยขนาดไหนอย่างไร แต่ว่าผมได้กำชับกับท่านอธิบดีกรมชลประทานไปแล้วว่าเรื่องของการใส่ใจเรื่องของการบริหารจัดการปริมาณน้ำที่เหมาะสมให้พี่น้องเกษตรกรได้มีน้ำใช้น้ำเพาะปลูกได้อย่างพอประมาณ นะครับตามความต้องการของพวกท่านถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ วันนี้ได้มีโครงการมาเสนออยู่ห้าหกโครงการนะครับชัดเจนครับบางอันให้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการทำพนังกั้นน้ำไม่ว่าเป็นเรื่องของเครื่องสูบน้ำหรือว่าอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบชลประทานรัฐบาลให้ความสำคัญครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาที่นี่วันนี้เป็นเป็นการเป็น stop แรกที่เรามาวันนี้ นะครับก็คงไปอีกแล้ว stop นะครับแล้วคงจะกลับมาอีกนะครับปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าก็จะกลับมาอีกมาดูความคืบหน้าที่รัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณลงไปดูแลความคืบหน้าของโปรเจกต์ต่างๆที่รัฐบาลได้จัดสรรให้นะครับก็ดีใจครับอบอุ่นมากที่ได้มา พบปะกับพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ครับร่วมงานกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่จะ ผลักดันแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรให้กับประชาชนนะโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยเขาได้มีแหล่งน้ำเพิ่มเติมจากแหล่งน้ำผิวดินที่มีอยู่เนี่ย ซึ่งแหล่งน้ำผิวดินที่มีอยู่เนี่ยรวมทั้งแม่น้ำด้วยเมื่อถึงหน้าแล้งปุ๊บมันไม่ค่อยเพียงพอต่อการประกอบอาชีพ เป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรนะ
ครับ
ก็เลย สนับสนุนในเรื่องของการทำบ่อบาดาล โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเป็นพลังงานในการดูดน้ำขึ้นมาให้เกษตรกรได้ใช้จุดจุดหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะรองรับเกษตรกรได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครัวเรือนด้วยกันนะครับแล้วเป็นประโยชน์ใช้น้ำในในการ ปลูกพืชระยะสั้นปลูกพืชฤดูร้อน ได้แล้วเขาสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยนะผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณเดือนละ เจ็ดพัน บาทต่อครัวเรือนที่มีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ใช่เข้าใจก็คือเป็นเป็นเรื่องนั้นที่เขามีการไป ไปสอบหาข้อมูลมาแล้วนะครับมันเป็นมันเป็นประโยชน์ถ้าเรากระจายระบบเนี่ยไปทั้งจังหวัดเนี่ยในจุดที่สามารถสูบน้ำบาดาลได้มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยเพราะว่าแหล่งน้ำบาดาลของเราในพื้นที่เราเนี่ยเป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพมีคุณภาพมาก นะครับแล้วสามารถใช้เพื่อการเกษตรได้เป็นอย่างดีถึงปีปุ๊บไอ้เมื่อฤดูฝนเนี่ยมันมันจะมีการเติมน้ำลงไปในแหล่งน้ำใต้ดินเป็นน้ำบาดาลกลับคืนมา อ่าซึ่งมันก็ไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศแต่อย่างใดนะครับ เป็นเอ่อเรื่องของการทำเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรที่น่าสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะครับก็เลยฝากโครงการนี้ให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาให้การสนับสนุนไปนะครับ
คาดว่าจะใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับท่านแล้วก็ท่านนายกว่ายังไงบ้างครับท่าน
ก็เราเสนอไปตามจำนวนที่เราได้นำเข้าในระบบของสทนช ก็คือไทยวอเตอร์แพนเนี่ยจำนวนประมาณสักสองร้อยแปดสิบสี่บ่อนะครับใช้งบประมาณทั้งสิ้นก็สองร้อยประมาณสองร้อยยี่สิบล้านนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อรับฟังแล้วท่านก็เข้าใจท่านก็ สนับสนุนนะครับ ก็รอรับทราบ อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าท่าน ทางในส่วนของรัฐบาลจะสนับสนุนได้สักแค่ไหนเพียงใดนะครับ
ก็คือแถวนี้มันบ่ค่อยได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะเห็นบ่จังนี่มันก็แล้งคือเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็อยากเฮ็ดคือกันแต่ก็บ่ได้เฮ็ด แต่น้ำมันก็มาบ่ถึงแหมค่ะ
อืม เราอยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดครับ รัฐบาล
ก็อยากให้เพิ่นนั่นลอกคลองมาแต่แถวหนองสิมนะคะ เนี่ยมันจะมีคลองอยู่นี่ค่ะ ที่มาน้ำมันก็สิมาตามสิขอตาน้ำที่อยู่ข้างทางเราก็ขุดลอกลงมาใส่นี่แหมค่ะสิได้เฮ็ดไปนำกัน ส่วนที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดให้เขาเจ้าได้เฮ็ดนำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ อยากได้ตาน้ำแต่ปกติแต่ก่อนนี่น้ำมันก็บ่ค่อยสะดวกเนาะค่ะคลอง
ครับ
คลองแต่คลองที่ความมานี่แต่ว่าปฏิที่นี่เพิ่นเริ่มเฮ็ดมันก็เริ่มน้ำสะดวกแล้วค่ะ เลยอยากได้อยากได้ขุดทางทางนี่ล่ะค่ะ ลงมาใส่ร่องน้ำที่เพิ่นขุดไว้นี่